ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະກະເຂົ້າມາຮັບຊົມ. ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆທຸກຄົນເດີ. ມື້ນີ້ນີ້ໄປໄຮ່ເດີທຸກຄົນ. ເຮົາຫາກະມາແຕ່ໄຮ່ນະ ໄປເອົາຄວາຍອອກ ແລ້ວກະຜູກກິນຫຍ້າທຸກຄົນເດີ. ວ່າຊິມາເຮັດໂຄໂງ່ນຳເຂົາເຈົ້າທຸກຄົນ. ພໍດີຊາວບ້ານນີ້ນະ ເພິ່ນລົ້ມໂງ່ນະ ເຮັດພູດປັນໂດຍກິນທຸກຄົນເດີ. ເຮັດພູດຂາຍແຫຼະ ລົ້ມໂງ່ຕົກພູດ. ດຽວມາຕິດຕາມເລີຍທຸກຄົນເດີ. ນີ້ທາງໄປໄຮ່ເຮົານີ້ ເຮົາໄປແກ່ຄວາຍເວັ້ນແລ້ວກະອັນນະ ມາເຮັດໂຄມເຂົານີ້. ນີ້ພໍນະ ພໍເພິ່ນມາເຮັດໂຄກ່ອນນີ້ ຄົນກໍໄມ່ຫຼາຍໄປແລ້ວເນາະ. ໂງ່ມັນເຍີະໄປແລ້ວ ພໍດີເຮັດໂຄທຸກຄົນເລີຍ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງນຳດຽວນະ. ວ້າ
ຄົນເກົ່າ
ຄົນເກົ່າເນາະ.
ຢຽບຂີ້ ຂີ້ເຫຼືອ
<laughs> ຍໍໂງ່ ຢຽບຂີ້ໂງ່ຢູ່ເນາະ.
ພາເພິ່ນນີ້ນະ.
ພໍດີເນາະ ດີແຊບ.
ຕົກພະຍາງ ອັນຕົກເສື້ອພະແຍງນັ້ນ.
ຄູດ ຄູດ ຄູດຫຼາຍຄົນ ເດີ ຝົນລົງມາ.
ຄູດເດີ ຄູດເດີ ຖືຜ້າມາເດ້
ຖືຜ້າກໍ
ເນາະ
ເລີຍເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່ ບໍ່ ແຕ້ມມາດີເດີ
ສຸດອາຍ ສະລຸສະລຸດຊິ
ໜ້າຊິມອນ.
ເອີ ມັນຊ່ວງບໍ່ທ່າໃຫ້ກໍໄດ້.
ໂທບໍ່ ແຕ້ມມາເອົາຊີນໄດ້ ໄວໆໄດ້ ແລ້ວລະ. ໂທບອກກັບແຕ້ມມາເອົາຊີນໄດ້.
ມັກເອບໍ່ຕູ້ໂຍນ ມາ
ຮູ້ຈັກຫຼືບໍ່?
ຖາມຄັ້ງນີ້ຄັກເນາະ.
ຕົວນີ້ແຫຼະ ຕົວນີ້ແຫຼະ.
ເວົ້າເຮຊິຄືເມໝູອິນນະ ຂ້ອຍຍຳມາແຕ່ນັ້ນເລີຍ.
ເມໝູອິນເຮັດໄດ້ໄປດ່ານນຳເພິ່ນແລ້ວເນາະ ແລ້ວເຂົາຈົນໝົດໝົດໂທລະສັບ.
ໝົດໂຫ
ໂທຖາມໂທເລິງໂທ
ນົກເຮົາແຊບ
ປ້າ ນົກເປົ່າເວົ້າວ່າຈຳໃບໄມ້ ເອົາຢູ່ເວີຍ
ສູງເດ້ເນາະ.
ເອົາດູບົນສູງເຕີມມາແລ້ວ ປືນນົກມັนພໍດີງາມ
ທີ່ມັນຍອງ
ບໍ່ມັນ ເຂົາເບິ່ງເຄິງຢູ່ເທິງ ຫຼາຍນົກເປົ່າ ເອົາ ຂ້ອຍຍິງນີ້ນະ ບໍ່ເຫັນນີ້ ຍັງຕາເບິ່ງແຕ່ນົກເປົ່າ ຍິງແລ້ວລິງຂາດ ໂອ້ຍ ມາໃຫຍ່ດິ ລິງຕົວດຽວ
ທີ່ຄັນນີ້ບໍ່
ລົງໄປ
ໂຕສຸຂະພາບບໍ່ ປີທີ່ຫຳ
ຫວານ
ລ້າງ
ເອົາ
ລ້າງຂອງຜູ້ຍິງ
ຍິງມັນຍິງນົກອັນນັ້ນ ນົກແກ້ວຫັ້ນນະ ໄປໄມ້ມັນມື
ໂອ້ ມາ ມາ ຫົດ ຫົດ ໄປ ມັນຍໍຂຶ້ນໄປຫົດ
ບໍ່ມີຊ່ວຍເລີຍ ไปนอนสองคืนนะ นอนสองคืนสามคืน นอนใส่กระเรียบนะ ยังเขา
เอาเลย
ไว้เลย เอาเนี่ย
อ๋อ
มอนผมพึกไปให้ท่านวัน
เออเฮาให้เข้าไปทางพุ่นบ่มันมีไปทางนี้เนาะ
ไปทางบ่อนไม่หากับข้า
อะไรฮอดซิเลยหากับทาง
ยังหลานสี่ยังเจ็ดคน
เออจ่ายเขาตัวมาตอนนะเพิ่น
เออแสนนึงแล้วเขาจ่ายตังค์ฮะ
มารับมานะเพิ่นโอ้โหมึงสุดในนี่ละอย่าเอาไปนอนยูทูบเลยเจ้าเดี๋ยวนี้เธอก็เริ่มจะเอาไปนอนนะนี่ไปนอนประจำที่หาย
เขาควายลงมาผมโง่ลงมา
เป็นประจำที่ทางสูงมานี่เนาะ
มันหมอทั้ง
เอ็ดน้อยเยอะเลยยังขนาด
นี่ขาแล้วนะ
ใช้แบบโอนบ่
2 ล้านปลายเขาเอาเลยสี่คน500,000ห้าคนพอดีห้าคนเต็มมั่งเลยโง่เจ้าวะ
หาคนพอดีเนาะ
ปางบุญห้าคนพอดีสามีห้าพูด
บ่เห็นบุญนะสี่คนพอดีรถบุญลง
คักเลยกันเนาะ
สองคนสองคน
ขนาดพูดละล้านเนี่ยยังเอาละปีนี้ปีกี้นี้เนี่ย
ที่คานเน็ตโคได้สั่ง
โอ้ก็บอกเรื่องกินกันเนาะพี่ลึกบอกแบบเอ็ดกินแบบเอ็ดกินคาโฟดเลยแบบนี้กินอิ่มแล้วก็ปั่นได้ไหม
บ่ได้
เออซับนิ้วอ่ะ
ชื่อยาบ่เขาเจ็บมากนี้มันพูด
คือบ่เมื่อคือให้กระดาษบ่
ไป
อันเดียวกัน
โอ้มือปิ้ง
เสือยังน้อยมันน้อยเนาะ
พอดีย่ำสำนีจะว่ามือแขะมีย่ำไปแล้วเนาะ
แซ่บสีโหสีโห
จะให้ก็ให้บ่
มันเป็นเชื้อของไห้นะ
มันครับเนาะ
เสือร้องไห้
เฮ้ยจริงเพิ่นก็ได้อยู่แค่
เจ็บอยู่ย่ำขืนไว้
ฟ้าฟ้าดูคืนเธอไปค่าแขวจองไว้เบิ่งเอาเห็นอึกเลยลื้อออกมาเลย
มีดกับเนาะสองสามโดงนี่
ผ้าเวียดเด้อนี่
ขาตะเล่าขาเวทมันตุ๊กตารถมันก่อน
ป่าจะกี่โมง มุนเลยได้ผ้าเลยคมจีกันเยอะอะไร ฟัน
อย่ามัน
อย่าเด้อใช่
บ่เป็นบ่ดอก ไว้เอาใส่
ไปขั้นไปมาสิไปใช้กระแดบไปบ่
ใส่กระแลบ
ทางลง
เอาพุทกระแลบค่อยอ่อนเอาถือกระแตไม่ยุ่งตักโตเลย
เฮ็ดได้เฮ็ด
กระแลบจะอยู่
ไม่ดิ
ฮะ
ปลดไม่คันดูปลด
เฮ็ดแล้วปลดนะ
ขี้มงามันสิมีตัวงอๆอยู่ขางมันงา
โอ้ไหวได้เอาเนี่ยเเกี่ยวไหมนะ
กี่ยวอีกวัน
ตัดแล้วบ่หูมันนะตัดไหม
ถือกระแตนะโอ้ แก่ไปแล้วก็ โหนตีกับปูดอยู่กระแตที่คู่ดังถือนะ
ดีๆนะป๊อ
ถือแต่ว่ามันมีอยู่กระแลบอ่อน
อยู่ในเวียดนาม
กระแลบมันโมงธรรมดากระแลบน้อย รุ่นน้อยนะ
เวียดนามร่ม
แกสั่นเบิ่ง
มาอยู่เพิ่นไอ้โดดนี่จะจงเลงนี่มันโผดิ เพื่อจะมาอยู่เพิ่นไอ้โดดนี่มันไม่นำเหลงเนี่ยโผดิกันก็ ไปเล่นซ้ายนี่นะ
ขี่รถ
เป๊ะ เป๊ะมันเคยอยู่ไทย
ไม่นึงลงวัดเฮ็ดปันมานี่
เนาะ
คือมันสนุก
แต่โฮหมูยังก็ยังได้ฉันดอก
ลงที่วัดนะเฮ้ย
สัตว์นอสิเอานอเลยดิ
ลูกให้เพ้ออยู่นะอยู่นะนี่สิลูก
มาก็มากินที่บ้านเก่า แต่คนยันน้ำยันในเฮ้ย
อืม
เนี่ยมันมีอุปสรรคต่อหน้า
ยาเธอดิ นะเธอได้ตัวเยอะกว่านี้
<laughs> เน้นมาได้กินตลอดเนาะ
มาก็มาเลย
นี่ก็ตัดบ่นี่
แต่ห้าวที่มีแต่ห้าวเด้อลง
บ่ได้ปีก็ตัดบ่นี่
ตัดแล้วเลยตัดแล้วมันโอเคไปเลย ปลาหมูลงไปเบาเขาเป็นมีบ่เชี่ยว
แม่นแล้วมาไม่ลง
แม่นละ
ว่าผู้อื่นว่าปันมา
กินใช่ไหม แย่แล้วบ่
งูนั่นก็ยิ้วเลยนี่
เฮ็ดจะเป็น
เออ
มีพวกกินลุกเลย
โง่วง2 ล้านเนาะ
ได้200,000ได้ชุดละ2 โล
อีเด้อนี่นะฮักแฟนคนเดียว ลึกแล้ว
เดี๋ยวอ้อเที่ยว
<laughs> ฮักแฟนคนเดียวเลยนะ
เอ้า เปียกอีดีเด้อเนี่ย
โอ้ยฟังความกับปันมา
เอาผมไหมใครได้ได้เนาะ
โอ้ยโคกซ้ำน้อย
ว้าว
โพนมานี่ จักทงแยงจักคืออยู่เนอร์
เอาได้เลยหมดตัวเยอะมันเหรอ ให้เขากินมันพี่พ่อของเขาเด้อพี่พ่อของเขาอ่ะเอาลูก
ยกปรับบีบเอาทั้งคนเอา <laughs>
ไปสาด
เข่งคักแล้วตัวนั้น
ว่ากินแตงครับลูก
เป็นโพนผมเนาะ
บ่
แห้งเล็กจะดีบ่
บัดปั๊บเขากินแตงมึงเอาหักแตงออกมาปนกับเลือดเมื่อ
เบิ่งเอายามแต่งสุกโอ้
โอ้โง่วัดโต เงาเนาะป่านะ
เอาให้ปากกิน
ก็มากินบ่ทิมหนึ่งหมดอันนั้นนะ มาเอาแย่เนาะ
เออ
ตัว มันก็เยอะอยู่ที่ป่าเจ้านี้นะ พอจะคงไปนี้นะ
ท่านปล่อยได้นะ
เออ มีแต่เฟิงเนาะ
เออ
มันกินแต่เฟิงนึง ซับสิกินบาทนี่ฮะแซ่บมาแล้ว เอามาเพิ่มป่าทุกคนเลยตัวนี้นี่ ล้างตัวนี้ทุกคนเอานะ30 กีบพันตับ ตัว อาหารเกิดอีกแล้ว เอาซีนท่าเขาบะม่อนทุกคนเลยบะม่อนกับพี่สะใภ้เพิ่นเข้ามาป้า เอานอนป้า2 คืน
ล้างข้าวเราเอาน้ำมาล้างเอานะน้ำจ้างมี
มันมีเป็น 13 ว่าตัวนั้นเอาย่อยๆจะลด เหลือตัวเลือกยากมัน
สีชื่อสิเป็นได้ถุงยางนะ
เนี่ยต้องฮีด
ย่าไปล้างก็ย่าด้วยไซมาเด้อ
เดี๋ยวอย่าล้างนะมันกินแล้ว
ตัดแล้วเนาะ
นะ
อย่านะอย่าล้าง
ตัดเอานี้ด้วยนะ
มือต้มสาม
ดินนะ บ่ต้องตัดนะ
หาอย่างนี้ หลังครับ
แต่เป็นมาเด้ถือบังป้องโลตัวมาบ้านบังก็
เอาไอ้บอลนี้
กับพายเนาะ
เอาหมด
ตกกะที่อันโก้เลย
ยันบ้านเลิกก็ได้ยินอยู่นะไปหันมานี่ก็ดิ
ไปเห็นบีบยางกายฟาดที่กดอยู่เนาะ
เออ
ไก่ห้างยิ่งเด้อ
โคตรละ
ทุกรอบมาเศร้า
เอาให้บีมันนะ เอ๊ะตัวสีเลยนะเขาจะได้ส่งตัวแล้วนะ
มันจะเนี่ยมึงหนาข้าวน้ำชา
อืม
ผมอยากเข้า
บ่ถึงเลยแต่ปั่น
เอาไปดิกิน ไว้เจอ
น้ำปู
บีมันโอ้อ่ะยอดน้อยๆนึงก็พอมีแห้งทุกคนเลย
ร้อยร้อยจะมีร้อยเลยบาท
ป๊าดทุกคนเลย
ถูกละ
เฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดนี่นะ
มาได้เนาะสี่
บ่ได้เอาถุงยางมาเนาะถุงยางพวกถุงยางมัน
หน่อไม้นั่นบ่
เอาเลยบอกทุกคนเลย
อันนั้นสวย
ก็ได้หก
โอ้เลย
ไปเนี่ย
สองรถได้พุทธสองอยู่13เนี่ยได้แล้วพุทธสองโถ้ยน้อยนะ
ของไฟกระตักใช่ไหม
เจ็ด
เออถุงยางเสริมครบแล้ว
เออได้พุทธโถ้ย13ก้อน
แปดมา
ในมือใช้ด้วย
เก้าเก้าก็ยังสี่หมดเลย
นะไปถอกเลือดนะสิ
จูนะเขามันจะมา
เฮ้ยทางนี้ตกพูดเลยทางนี้ปั่นนะนะอยู่
เจ็ดบ่
ตกเพทางนี้ <laughs> โอ้
โคตรผีเหรอ
ผมบ่
สอง
เมื่อเจ้าท่านนั่นแหละ
น้ำสิ
โอ้ปีจะหมดนะ
คมแล้วมันดีเนาะ
สามเมื่อเนาะ
ล้ำล้ำอันนี้
เด้อลำเด้อเด้อ
รับตามิ่งนะมีหมูเนาะมาแต่บ่ได้ตรงตะโน่นน่ะท่อเสื้อเต็มโบ้งแล้วกินบีไปนะ
คนบางอย่าง
โนลานคนบ่ได้เหมือนนั้นคนหุ้มจะแซ่บได้เผินเฮ็ดนะเบิ่งมันนะ
เนาะ
พวกกระโตเขากินได้ป่ะเว้ยวะ
โอ้น่าแต่เตะเลย
เทาะยัดทั้งหมดสองโบ้งนะ
คนบางอย่างนี่สิได้ปะ
9 4 11 2 3โอเค
ใช้บ้างใส่เด้อยุบมาใส่เด้อ
ตัวนี้ป่ะ
เอาใส่พี่บ่บ่ปุ้งมา
พูดนั้นป่ะ
ครบแล้วบ่
ครบหลาย13แล้ว
ครบแล้วมาคือ
นับลำมึงดู
เอามาใส่อ่อน
2 4 6 8 10 12 13
ทุแล้วแล้ว
อย่างเชื่อผี
เล็กเลย
จอดพี่น้องปั่นนี่ตัวพูดเลยฝนกระฟอยมานะป้าตัว
ไปลงเนี่ยแข่งแดดโอ้ย
โอ้เลย
ฝนนี่กินได้ลื่นได้แข่งแดดได้แข่งฝนนะเนาะลื่นแข่งแดดเฮา
บ่ถืออีแล้ว
มันเข้าชื่อว่าชื่อผู้แค่ฝนไม่ได้ดิ
ได้ดอเฮา
ไม่ได้ได้แข่งฝนมือหนาว
ชีโนนาวด้วย
มือหนาวเอาเจ้ากะ
มัดมือก็ได้
มือหนาวแล้วแข่งฝน
อ๋อเซอร์ตัวนี้สงสัยตัวนี้บอลเซอร์แล้วบางนี้นะเซอร์นี่นะ
ใช้ซองใช้มันหน่อย
ยิบมาเซอร์แล้ว
ตัวนี้ดิ
โทษเด้อมีแม่นได้
แถวนี้
พูดละ200,000กีบทุกคนเลย
ต้น
สีนี่ประมาณอยู่ที่ห้องละ2 โลนี่โอ้ขนาดเท่น้อย
ธรรมดาอยู่
หน้ามันไงพออยู่พอกินใช่ไหมนี่โอเคแล้วกระดูกกระเดี่ยวมีเด้
เอาไปสิเด้อเหรอ
จักมันต่อไปซิเลย
เด้
คือบ่พี่อันนี้ไปรักของกันเลยนะ
หาไว้เนาะ
บ่แล้ว
เออนั่นแยกได้
กินซีนบ่ได้กินน้ำขี้เดียวสาดนั่นนะ
เฮ้ตอนนั้นตกแปะใช่ไหม
มัน
2 4 6 8 10 2 13พูด
งานนี่ก็ได้เฮาได้
โอ้ยังเต็มคู่อีกกูกันเนาะ
โจดนี่แบบโอ้ยกินนี่นายอยู่แต่เดียวได้แต่มันยึดติด เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีนนี่บ่ได้ค่าทุกอย่างที่ตีนนี่ บ่
เราเอาสีนี้ดิ
ให้เฮาตัวนี้เด้อ เฮาดังเขา
แล้วมี
เอาสิมอดเอาป้าไปกระบวยให้แน่
นี่ฉันเด็ดนะเฮ้ย
เอาเลย
ฉันได้ยกเฮ้ยสิมอนเนอะยก
แล้ว
เรียบร้อย
แล้วหรือเปล่า
เรียบร้อยแล้ว
อย่าว่าฉันยก เมื่อหายคงควายอยู่แต่เฮิรน
<laughs>
เขียงแซ่บลาบเลิก
ถามหมู่กับหมู่กับหอย
ไม่ได้เนาะเมื่อละตีมันได้ค่อยศีลไม้ตัวได้
บอเพลิกมีแต่มืออย่างบอเยอะแล้วเนาะ
มาได้จะขี้ ลูก
เอาตัวเลื่อนลอดหมู่เฮ้ย
สีเสื้อดูบานนี้กองน้อยเท่านั้นนะ
ตรงเฮา
นี่นี่
โอ้ตัวนั้นหลายหลายแล้ว
สีสองตัวที่เจ้าอย่าเอาเลยเนาะ
บ่เหลือสิ
ตัวนี้รอดบ่อยคดดู
กระดูกถมเสื้อบ่
โอเคโอเคตัวนั้น
มันกระซับเดียวหมดนั่นแหละ ก็นั่งหลายตอนนั้น
มันมาพี่
มันติดแล้วพอสวัสดียิบจะได้ตอนนั้นเลยมันติดแล้วเออ
เจ้าของ
ก็แล้วมาเอาได้สีนี่แล้วได้
โอ้กองนึงมันง่ายๆเนาะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
หลายพิลึกชนิดซะ
เอาเลย
เอาเลยได้
มือปั่นเพื่อนบ้าจะดีนะรถฮุบรถ
เอามาปั่นเฮิรนเนาะคือๆเดี๋ยวเขาสวัสดีนะเขาก็ร้อยนะ
เอาตัวนี้กระโจมมาปั่นตัวนี้รถ
เฮาปั่นนี้ได้เฮาเด้
แล้วจังยุบเอาเออเอาตำลังก็ได้ก็จะปั่นนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมไปนั่ง
มาปั่นเฮ้ย
กระบวยนี่ก็เอาเลยเนาะ กระบวยนี่ก็เอาเลยเนาะ
ของมีเอาเขาเพื่อเขาตะขายได้ซะเพื่อสมเอานะ
โอ้ยคอที่เราปะฆ่าว่าแล้วมาเอาสมอยโอ้มีได้แล้วบัด
หลายอยู่นี่เนาะ
เออเขาต้องมีเฮ้ยเขาปั่นอย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ย
จะไหน
กับเขาโคยคอมนะ
แบ่ง
กวาดทำมา
แบ่งรถ
มันจะบ่ยากเฮ้ย
ไม่เอาไปแล้วแล้ว200,000เลย
เอารถแบ่งรถ
กวาดมันชนี่เนาะเจ้าเลยแบ่งหมดแล้วแบ่งรถเฮาเบิ่งน้ำนี่แหละแบ่งรถกลับตอนเริ่มมาตัดครึ่งกลับเริ่มมาตัดครึ่ง
เออเขาแบ่งให้เลย
ที่เรามีนะ
เออเขาแบ่งให้ก็ได้ นี่เขาเบยก็ยังแบ่งอยู่นี่
อยู่เริ่มท่านเด้อเงินนะ
เรียบร้อยได้เฮาเนาะลืมเงินเนาะลืมเงินเรื่องง่าย
โอ้ยไม่ได้ลงมาพาเดี๋ยวไปบ่
มาไปสิได้ลงนี้นะ
ตัดมันมีต้น
ลงนี้นะซะ
ตัดเครื่องรถมีหลายต้นนะ
ลงนี้นะซะของเพื่อนซะ
บ่แม่น
โมเมนบ่
โทษมาแต่ท้องมันไป
เรียบร้อยทุกคนเลย
เฮาบ้านเฮิรนบ้านน้ำปะค่าแล้วเพื่อนว่า
กระเดียวเขาตะขายอยู่นั่นเฮิรนนี่พอ
บ่ได้มันขอมันเยอะแต่บ้านทุก
เออ
ไม่มีแม่มันซื้อเขากินนี่นะ
ปั่นได้ป่ะนะ พูดละแสนตัวนี้ทุกคนปั่นเดียวนะ เจ้าน้ำจักน้อยเพ่เลยผีมัน ไปทุกคนเลยเฮาสีขึ้นนั่นไปเฮ็ดกินอยู่ไห้ไปละนี่พอเพิ่นละเอาเมื่อเฮ็ดกินอยู่เฮิรน <laughs> เอาเมื่อ เอาเว้นจงเขามามอนกินพร้อมเฮาเอามาพอได้เฮ็ดกินข้ามนึงทุกคนเลยนี่ เอาขึ้นไปหาเฮ็ดกินอยู่ไห้ไปแล้วเพราะว่าเฮาไปเบิ่งควาย ควายกับผู้มันอยู่ไห้ฮั่น จัก ห้องแล้วบ่ห้องกัน มีคนเบิ่งทุกคนเลยเฮาต้องได้ไปไห้นะ ไปขึ้นไปเจอกันอยู่ไห้ ปัง แน่ โอ้ บ่ยาว มาแต่ซิเลอนี่นะ เฮ้อ มาแต่ซิเลอ
มาแต่ซิเลอ
เรื่องมาอยู่แต่เถงเฮาพีนี่นะ เฮ้อ เจ้าว่าคนมาหาลักซิเด้อนี่เชื่อ
นอนดิน เมย
เฮ้อ
เมย
หาเสื้อเฮ็ดนะ
มันนอนหมดคืนเฮานะ
ป๊าด ได้หลาย เจอตัวเอาเสื้อยาวเฮ้ย เอาเสื้อนะ คือมื้อเช้านี่เพิ่นได้หลายปะเด้อ เอาควายมาหาเลาะกินหญ้าก่อนทุกคนเด้อ เพราะว่าตอนเฮามามื้อเช้านี่เฮาผูกเป็นเด้ มันบ่ทันได้กินหญ้า มาฮอดก็มันนอนมาเลย มื้อนี้เฮาก็สิเอามาหาล่ามเบิ่งก่อน เมื่อกี้นี่บ่าวยาวเพิ่นมาหาเห็ดทุกคนเลย เพิ่นมานอนที่เถียงเฮานะ <laughs> เพิ่นได้เห็ดหลายเติบทุกคน เพิ่นว่าเพิ่นก้านเอาแต่คืนนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ไปนอนเลยเพิ่นว่านะ ไปหาก้านเอาค่ำคืนทุกคนเลย หมดคืนไปนอนเพิ่นว่า เดี๋ยวล่ามควายกินหญ้าอิ่มก่อน มาทุกคนเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดกินก่อนบัดนี้ทุกคนเด้อ ควายเฮาก็ล่ามกิน เดี๋ยวตอนแลงจึงล่ามอีก เดี๋ยวสิเฮ็ดกินก่อนทุกคนเด้อนี่ ตับหวานๆ ก็มีนี่ สดๆ เลยทุกคนเด้อ เอามาใหม่ๆ นี่ ป๊าดโต เดี๋ยวเฮาซอยก่อน สดๆ เลยทุกคนเอ้ย งูเผามันก็สุดอันนี้แหละนี่ โถ่ ซ้ำสุกแล้วนี่ โถ่ โถ่ พุ้นละ ໝາກໄຂ່ຫຼັງ. ຂຸ້ນໆເລີຍ. ປາດໂທ້ ເນື້ອໆເນັ້ນໆເລີຍນີ້. ຕັບບານໆ ເອັດບາງໆເລີຍທຸກຄົນເດີ. ຄີບກັບເນື້ອສົດໆ. ໃສ່ລະຜັກນີ້ ນີ້ ແບບນີ້ເລີຍເດີ. ມາ ຂໍອະນຸຍາດນຳທຸກຄົນເດີ. ຂໍອະນຸຍາດນຳສຳລັບຜູ້ໃຜທີ່ບໍ່ກິນດິບທຸກຄົນເດີ. ເອົາ ມາ FC ທຸກຄົນ ບໍ່ລໍຊ້າ. ເນາະ ສັດເຕັມຄຳເລີຍ. ຍອດເລີຍ. ພັນຕັບ ສົດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນ້ຳລາຍແຕກ.
อ่ะโอเคทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสี ขึ้นไปนอนจะเล็กน้อยแล้วก็ไปหาลามงูลามควายกินหญ้า ตอนแรกนะ <coughs> เดี๋ยวนี้ก็น่าประมาณ 11 12 โมงแล้ว อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สีดีฟ้าสิมาก่อนทุกคนเลย ถือว่าคลิปนี้ก็ ไม่ยังหลายทุกคน อัน พอดี เขาพอหุ่มโง่นะ ปั่นได้กินก็เลยได้ ถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศมาเฮิรนพ่อแม่พี่น้องที่ได้ติดตามเบิ่งเดียวเอ้า ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามและก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะ พอการในคลิปต่อไปทุกคนเลย สบายดี